ไม่ใช่เขามีวันนะครับ
เออ
เขามีวันทุกอย่าง
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้เฮาอยู่บ้านหยังก่อนพี่พ่อสวัสดีพี่น้องเขานะ
เรื่องย่อครับ
อันตำบลนี้หยังคุณพ่อ
ตำบลดงฮี
อำเภอพิบูลมังสาหารเด้เนาะ
เมื่อที่บุญเอวังทหาร
บักพริกพันธุ์หยังพ่อนี่พ่อ
เกษตร
บักพริกเกษตร
เออ เดี๋ยวก็ส่งมา
บักพริกเกษตรแม่ไม้กับพรเพิ่นปลูกนี่มันบ่แม่นธรรมดาเด้ครับพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นที่ผมถ่ายเบิ่งอันตั้งแต่ก่อนๆนะพ่อเนาะ ท่วมหัวเย็นมือ
สมมติมันมันสวมอยู่ได้นี่ก็น้อยหุ่น
เออ จังได๋ยังเฮ็ดเรือนบ้านเรือนเมียงเพิ่นให้แท้ผมสิพาเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดเด้ขั้นตอนอีหลีอีหลอนี่ครับ
เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้
คุณแม่สวัสดีครับคิดฮอดหลายสวัสดีพี่น้องเขาแน่
ดีค่ะจ้า
เออ
พ้อกันอีกแล้วมื้อนี้
เออ อันซุมนี้เขาปลูกได้สะดวนไปแม่นี่ไหม
ในเดือนหนึ่งในเดือนบางวันที่สิบนี่ติเต็มเดือน
บักพริกเกษตรแม่นบ่นี่
อืมอัน ยังก็ละซื้อมัน
อ๋อ
มันด็อกมันแดกนี่ล่ะ
อ๋อ แล้วบัดนี้เขาปลูกรุ่นนี้แล้วบัดนี้รุ่นนี้มันมันอีกโดนบ่แม่อีกจักเดือนอีก จังจังสิออก
จังสิออกหน่วยบ่
ครับผม
เขาว่าสามเดือน
โอ้รุ่นเออ
ประมาณอีกอยู่สองเดือน
แต่ว่าครับพี่น้องครับบักพริกถ้าเราปลูกยามฝนนี่เนาะแม่เนาะปลูกยามฝนถ้าเฮ็ดได้เอ่อถ้า
โอ้ยถ้าเฮ็ดได้นี่ดี
ราคานี่ครับราคาที่ว่ากิโลละร้อยหรือ
ค่ะราคา แม่นร้อย
ก็นี่แหละครับรุ่นรุ่นซุมนี้แหละครับ
ถ้ามันแดงนี่จั่งใดก็ร้อยเลยเดียว
แต่ว่าอยากเฮ็ดยากแม่นบ่แม่
ยากยาก
ยากแฮง
บางทีเราเขาไม่หวันนั่นฝีมือคักสวน
อืม เออขนาดมืออาชีพ
ออกแจกเขาเลยแม่น
ขนาดมืออาชีพแท้ๆก็ยังยังเอาเอาบ่อยู่
มือ
แต่คันส่ำนี้ถือว่าโอเคบ่แม่นี่แม่
นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่
อืม โอเคอยู่เฮาใส่ปุ๋ยไปนี่
ใส่ ใส่อยู่นี่หัวก็ใส่จังว่าพ่อใหญ่ได้รดน้ำ
โอ้ ปุ๋ยสูตรสิบหกแปดแปดแม่นบ่แม่สูตรใด
สูตรได้น้อบาดนี้ปุ๋ย
สูตรหยังพ่อปุ๋ย สูตรเฮาใส่สูตรหยังปุ๋ย
ปุ๋ยอัน
สูตรสิบหกแปดแปดมันบ่ โอ้สิบหกแปดแปดครับ ครับพี่น้อง แต่ว่าปุ๋ยยูเรียเฮาบ่ต้องมันบ่
บ่บ่
โอ้บ่บ่ถือกันกับบักพริกเนาะ บ่ถือกันเลยกับบักพริกบ่คือแนวอื่นเด้ครับพี่น้องเออบ่บ่คือบ่คือข่าบ่คือแนวอื่นครับบ่คือผักพายเด้ครับ
แม่น
อืม
โอ้ยเฮ็ดยากบักพริกยามนี้เฮ็ดยากบ่คือยามช่วงเบิดฝน
เออ เออ
คันคือช่วงสิเบิดฝนนี่โอ้ยเดือนหนึ่งนี่มันสิเพียงแอวแล้ว
อืม ปีกายเฮาได้เฮ็ดบ่ก่อยามนี้
เฮ็ดปีกายบ่เฮ็ดนี่หัวก็สิเริ่มเฮ็ดนำหมู่เห็นเพิ่นพาเฮ็ดก็เลยเฮ็ดนำเพิ่น
เอ อ แต่ว่าปีกายแต่ว่านับจากนี้ไปเนาะอันนี้ลงเดือนหนึ่งแล้วแม่นบ่
ได้เดือนหนึ่งวางวันที่สิบ
เดือนหนึ่งอีก เอ่อกรกฎาสิงหากันยาตุลากุตุลานี่คิดว่าสิออกเนาะ คือว่าสิได้เก็บออกแต่ว่าเดือนบักพริกเดือนตุลากิโลละร้อยร้อยกว่าก็มีได้ครับบักพริกสดนี่ครับพี่น้อง
แม่น
เอ่อราคาบ่ต้องห่วงถ้าเฮาเฮ็ดได้คือคันผู้ใดเฮ็ดได้หรือว่าเฮ็ดได้ผล เอ่อส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้ทุนคืน เอ่อบ่บ่ถึงกับว่าผลดีครับ
บ่ถึงว่ากับผลดีเห็นผลดีหลายมันก็อยากงึม
เพราะราคามันสูงครับบักพริกยามนี่ครับ อืม
อยากอันแต่ว่าปลูกยามนี่เอาผ้าคลุมเอาถ้าบ่คลุมนี่มัน อันนี้ยาก
ได้ผ้าคลุมพร้อมบ่โอ้นี่
ผ้าคลุมเด้ผ้า
โอ้นี่เนาะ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 อ๋อ
อือผ้าคลุม
ถ้าถ้าบ่คลุมเดี๋ยวมันเป็นหยังแม่
ถ้าผ้าผ้าบ่คลุมนี่มันสิเป็นดินอมน้ำมันสิหึม
โอ้ดินอมน้ำคันมันเหื่อมน้ำแล้วเรียบร้อยเลยเด้อครับบักพริกนี่เนาะ
เรียบร้อย แม่น
เออบ่คือแนวอื่นเด้อครับ เออ
บ่ทันเคยเฮ็ดนำเพิ่นจักเทื่อหัวก็สิเฮ็ดปีนี้เห็นหมู่เพิ่นลงก็เลยลงนำเพิ่นลองเบิ่ง
ครับ
คุ้มแล้วคุยปาดทั้งกลางเลย
ฮะ
บ้านนี้
อีพ่อป่าสังกลางเลยบ่
เอาหุ่นนำพันได้แล้ว
ปาดทั้งกลางแล้วจะหกคน
โอ้อันอันซุมนี้เอาหุ่นแล้วแล้ว
อือม่วนนี้
แต่ว่าม้วนม้วนนั่นบ่ทันได้เอาแล้วครับ
ม่วนนั้นป๋าไปหาเห็ด <laughs>
โอ้ยได้บ่แม่เฮ็ดมื้อปีมื้อนี้
ได้เห็ดก็ได้พอได้แกง
ไปไสล่ะมื้อนี้
มื้อนี้ไป อัน
แม่นไกลไกลเตรียวอยู่บ่
ไปไกลอยู่ไปบกมันแก้ว
อืม โอ้บ้านบกมันเกี่ยวทางพุ่นทางสิขึ้นติดกับลาวพุ่นตัวครับนั่นน่ะ
แม่น
เอ่อเขตบุญทลิกไอ้ตำบลห้วยข่าพุ่นตัวครับนั่นน่ะ
แม่น
ทางสิไปพุ่นละติดกับประเทศลาวพุ่นครับ โอ้อันนี้เฮาให้ ให้ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำจังซี่ติพอ
งามเลย
จักมื้อครับจังให้น้ำ
ไปเรื่อย
มื้อแล้วแต่อากาศ
ให้น้ำนี่คันแม่นอั่นฝนบ่ตกนี่ก็สองสามมื้อเทื่อหนึ่งสอง
ๆขันแหงไปเรื่อย
โอ้กันกันฝนบ่ตกนี่สองสามมื้อเฮาให้เทื่อนึง เออ
นี่มันฝนบ่ตกก็เลยหัวก็มา
โอ้โหเรียน
เพราะว่า
แต่ว่าคันให้หลายก็บ่แม่นแนวติแม่เออมันมันสิอมน้ำเนาะเออมันมันสิหึมน้ำบ่ใช้ง่ายภาษาพื้นบ้านเฮานี่ครับ
ให้หลายก็บ่แม่นแนว
มันคือป้าน
มันหึมน้ำ
คือป้านเนี่ย
หือ
ป้านขึ้นไปเลย
ป้านขึ้นอยู่บ่นี่
เออป้านขึ้นแล้ว
โอ้ได้ป้านขึ้นเอา โอ้ขยันคักเด้ครับ เฮ็ดมานี่จักปีแล้วอีพ่อแต่เฮ็ดสวนนี่
เต้านั่น คือบ่จับขึ้นเนาะเต้านั่นลง
หือ หือ
โอ้ยยังเศร้าคนละมันหล่นแล้วเฮ็ดสวนจะ
เออแต่เฮ็ดมานี่เป็นเศร้าๆปีแล้ว
บ่
ติ แต่ว่าปีกายพี่น้องเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อครับที่ผ่านไปเด้อของเมียใหม่เด้อครับบักพริกบ้านบักพริกเกษตรนี่สูงเป็นสองเมตรเลยครับ ผมก็งึดคือกันเฮ็ดจังไดจังไปเฮ็ดสูงเฮ็ดงามเฮ็ดแท้ซั่นดอกผมงึดหลายแล้วเราเฮ็ดปลูกได้งามคัก
ใส่นี่ขึ้นก่อนที่ละมันมันเฮ็ดยากยามนี้
บัดนี้ บัดนี้จักเดือนแม่เฮาจังสิได้ใส่ปุ๋ยอีกหรือว่าขี้ไก่เฮาได้ใส่บ่ขี้หยัง
ใส่
เอาหยังขี้ไก่บ่
ขี้ไก่
โอ้
ใส่ขี้ไก่นำบ่บ่ใส่ก็บ่ได้อีหลีเว้าซื่อๆ
เออ แต่ว่าขี้ไก่นี่บ่เป็นหยังบ่บ่เป็นราเป็นหยังมันบ่เฮาใส่บักพริกนี่
บ่บ่
อ่าครับฟังไว้เด้อครับพี่น้องถ้าถ้าขี้ไก่นี่บ่เป็นหยังเออ
ถ้าขี้งัวขี้ควายมันจั่งเป็นเพิ่นหั้งว่า
แต่ว่า โอ้อันอันนี้บ่ถือกันกับขี้งัวขี้ควายบ่แม่
บ่เคยเฮ็ด มันบ่ถึงกับขี้งัวขี้ควายเพิ่นหั้งว่า
โอ้อันแม่งอันนี้ แม่งตาแตก
<laughs> เพิ่นหั้งว่าให้เอาขี้ไก่
โอ้ยแต่ละอันแต่ละอย่างเด้อครับพี่น้องอันบ่แม่นว่าขี้ไก่บ่แม่นว่าขี้งัวขี้ควายก็สิงามไปหมดบ่แม่นเด้อครับพี่น้อง
บ่
เออ
บ่แม่นว่าขี้ไก่งามไปเลย
คือจังคานี่เอาขี้ไก่ใส่นี่เป็นล่าโลดเด้ครับ เออเป็นล่ากับอันนึงคือ
เป็น หอมละพะอันหัวละพาน่ะเอาขี้ไก่ใส่จั่งซี้ล่ะเหลืองเป็นราเบิด
เออ เออนั่นแหละครับนั่นแหละหัวละผ้าคันเอาขี้ไก่ใส่แล้วเป็นพิษเป็นไอโลดติ
เอาขี้ไก่หว่านมันมันเป็นรา
อืม แต่ว่าอันนี้บ่ถือกันกับขี้งัวขี้ควายเด้อครับพี่น้องกันมีขี้ไก่แห้งงามแม่นบ่แม่
มีขี้ไก่แฮ่งงาม
เอ อ
ก็ใส่บ่หลายเทื่อใส่สองเทื่อแล้วก็คือจบเลยบัดนี้
คันเออ ใส่สองเทื่อแล้วก็ก็จบเลยบัดนี้จนว่าพุ่นแล้วติ
แม่นบัดนี้ใส่แต่ปุ๋ย
บัดนี้ฮอดยามเฮาเก็บไปเรื่อยๆแล้วเฮาจังบำรุง
เราเก็บแล้ว เราก็
เออ
ปุ๋ยหว่าน
เอาปุ๋ยหว่านไปนำเพราะว่าเร่งเร่ง
โรยไปนำ
เร่งหมากเร่งหน่วยไปนำแม่นบ่แม่
เลี้ยงหน่วยไปนำบัดนี้เราก็ฉีด
อืม
บำรุง
ครับ
บำรุงหมากบำรุงหน่วย
ช่วงระยะที่เฮาเก็บนี่ ก็สิโดนคือเก่าแม่นบ่
โดน
คือกันกับอันเฮาปลูกยามมันยามแล้งคือเก่าเนาะ
โดน
อ๋อ
เพิ่นหั้นว่าโดนมันก็สิฮอดหน้าแล้งพู้นล่ะ
ก็ฮอดหน้าแล้งหมดชุดนี้ก็ลงลงอันใหม่พอดีแม่นบ่ครับ
ชุดนี้ก็สิพักแล้วก็ลงตัวใหม่
ลงเออแต่ว่าแต่เก่าหม้องนี้เฮาเฮาลงบักแตงเนาะ
แต่เก่าหม้องนี้ลงบักแตงลงข้าวโพด
เออแต่คัน บักพริกบ้านเพิ่นสิลงหม้องนี้บักพริกบ้านคือคือไว้ไว้ใช่ไหมคือจังได๋ถูกฝนแล้วเป็นเลยแนวใหม่เลยบ่
บักพริกบ้านนั่นมันวายแล้วมันถูกฝนแล้วมันลวก
อืม ครับ
มันเป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อราคันถูกฝนแล้วเฮาเอาบ่ทัน
ก็เลยเอาออกแล้วมันสิติดหมู่ม่วนนี้
เออ เออเฮาล้างบ่ทันแต่ว่าคันหม้องใดมันเป็นราเป็นหยังแล้วเอาออกให้หนีให้หมด
ออกให้เบิด
คันเฮาสิปลูกใหม่อันใหม่เนาะแม่เนาะ เออคันถ้ามันสิ
กับนี่นี่คันมันเป็นต้นเหลืองนี่ก็ต้องดกถิ้ม
อืมคันมันเป็นต้นเหลืองนี่ลกทิ่มเลย
เออคันบ่ดกถิ้มนี่มันก็ติดหมู่
ก็ต่อๆกันเพราะก็ฟังแต่ว่าเชื้อเนาะ
แม่น
ถ้าเชื้อรานี่มันมีการติดต่อได้ครับ
ติดต่อกัน
บ่แม่นเป็นต้นไผ่ต้นมันก็สิแล้วเด้ครับเป็นเป็นเชื้อราคือต่อเนื่องไปเลยครับ
บ่ ติดต่อกันเลย
ลามไปเลยครับ ซ้ำกันโรคห่าแล้วเนาะ
ปลูกยามนี่มันมันปลูกยากแต่ว่ามันบ่บ่เสมอน่ะ
ครับ ป้าแม่พาพี่น้องครับไปเบิ่งบักฮงพันเตี้ยผมสนใจบักฮงเพียงขาเขานี่ครับพี่น้องเออ นี่บ่เพิ่นเรียกว่าเตะกินก็ได้แล้วก็บักฮงเพิ่นว่า เอ
อันเบี้ยละซาวบาท
อ
ซื้อเพิ่นมาปลูก
อันเบี้ยละเบี้ยละยี่สิบบาทใช่ไหมโอ้ยหอมตัวนี้
แม่น <laughs>
เบี้ยหอม โอ้มีแต่แนวกินเด้อครับย่างเข้ามาระมัดระวังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่นอันกะเพราเด้อครับบักสุดหอมเลยครับ
แม่นนี่
เออนี่แหละครับบักฮวงพันเตีย
อันพ่อใหญ่พ่อใหญ่หดนี่
แม่แม่มายืนนี่กันนะ มายืนเปรียบเทียบให้พี่น้องเขาเบิ่งบัดกันนะ
พ่อใหญ่หดนี่ก็บ่หดผักบัวนำ
อืมนั่นครับนั่นครับเพียงขาเข่าอื้อครับเออเพียงเข่า
เพียงเข่าเพียงเอว <laughs>
เออเพียงเอวแล้วกันผมยืนนี่ก็สิแม่นเพียงเข่าผมนะแม่เนาะ
แม่น
เออ
แม่เตี้ย
เออ
เพราะว่ามันเพียงเอว
เออเป็นหน่วยบ่แม่นธรรมดาเด้อครับ มันเต็มเป็นเต็มต้นอยู่นี่ก็ก็บ่ควรเป็นครับพี่น้องเนี่ย
หน่วยก็ หน่วยลูกหลานก็เก็บอยู่จั่งซั้น
มันเตี้ย อืม นี่แหละเพิ่นเอื้อนว่าบักฮวงพันเตี้ย
ที่ตัวนี้เพียงเพียงเข่านี่ตัวนี้ก็เป็นหน่วยอยู่
อืมอันนี้ปลูกปลูกแต่ต้นไปแม่นี่แม่
ห่วยปลูกวัง
หื พ่อปีไป
เดือน บ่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 ทันพอ
ยังเด้อเนาะ อืม อันนี้หอมยังหอมยังเลยบ่นี่
หอมมึงเลย
โอ้นี่ครับหอมยังเลย นี่ครับส้มนี่บ่เพิ่นสิบ่ลกเด่นบ่แม่ ก็เก็บกินใบ
บ่ เออเก็บกินใบขนาดนี้ก็ปลูกแรง
กิน เก็บกินใบกินก้านไปจังซี่
อันพ่อใหญ่อยู่ใกล้ๆนี่แล้วก็บ่หดให้
พอเก็บกินกินใบแล้วมันก็แตกไม่เรื่อยว่า
แตกมาเรื่อยๆ บ่ว่าบ่ได้กู้หัวม่วนบ่จั่งได้กู้หัว
เออ อันนี้บ่ได้กินบ่ได้กินหัวมัน
กินใบ
อันนั้นหอมแบงบ่เนี่ยซุ่มนั้น
หอมแดง
หอมแบงซุ่มนี้ลวกกันเลยครับนี่ซุ่มนี้ ลวกเลยครับ อันนี้บักฮุ้งพันธุ์หยังนี่พันธุ์ใหญ่ อันนี้ก็อันนี้เตี้ยเตี้ยครับนี่ อันนี้ก็พันธุ์เตี้ยคือกัน
อันซ้ำนี่ลูกหลานก็มาเก็บได้นี่แต่ก็มีหน่วยอยู่
อ๋อมันก็พ่อต่ำอยู่นะครับว่าพันธุ์เตี้ยมันบ่แม่นบักฮุ้งน้อยเด้ครับบักฮุ้งเฒ่าแล้วเนี่ยเพียงแต่ว่ามันเป็นต้นเตี้ยพันธุ์เตี้ยซื่อๆครับ
<laughs> หลาน บ่แล้วหุ่นมันมันจักว่าหยังแหน่นะอยู่สองเฒ่า
อืม ครับ
บ้านนี้ก็พุ่นไปปลูกบักแตงอยู่ลุ่มพุ่นก็มี
ปาดอันนี้ฮอนแลนด์บ่แม่นเลยหน่วยไหม
เออเออนัวข้อได้อัน
โอ้ฮอนแลนด์เนาะ
แต่ว่ามันมันเป็นหยัง
อ๋อหน่วยงามครับ มีคู่อันคู่แนวเด้ครับพี่น้อง
มันบ่จับมันบ่จับนั่นเอาเด็กปูตอก
เออ ฮะ
เอาเด็กปูตอก
โอ้ขันนั้นบ่จับเนี่ย
ถ้ามันบ่จับนี่
พอพอมันเป็นดอกเป็นเป็นดอกแล้วมันมันมันสิหล่น
นี่นี่ เอาปูแหวน
บัดนี้เขาก็โอ้มันมีเคล็ดลับอยู่ครับนี่นี่ตะปูแวะตะปูนตอกสังกะสีนี่ครับนี่นี่ครับเพิ่นเอามา
ตอกสองสามดอก
เออมาตอกตอกแล้วก็จับเลยบัดนี้
ตอกแล้วก็เป็นหน่วยจับบาดนี้ตะกี้มันบ่จับตะกี้มันเป็นจังซี่
เป็นหน่วยเลยบัดนี้ ตะกี้มิตรโลนที่ไม่ซื้อ
มันกระโดน
อืม เนาะครับ
บาดนี้ถึงว่ามันบ่จับก็ได้ไปเอาอัน ตะปูมาตอกเบิ่ง
ครับ
ได้ยินเพิ่นว่าคือกันนั่นล่ะมาตอกเบิ่งก็แม่นความเพิ่นอีหลี
โอ้ ย อืม พูดล่ะคุณพ่อเพิ่นขยันคักครับ
อืม อันตัวพุ่นก็บ่ทันได้ซัก ตัวพุ่นบ่ได้ผ่าคลุมเด้น่ะ
ฮะตัวนั้นปลูกธรรมดาเลย
ปลูกธรรมดาเด้อ
ลองเบิ่งบ่เถาะ
แม่นลองเบิ่งว่าตัวใดมันสิดีกว่ากัน
อันเบี้ยที่เราเห็นอยู่นี่มันจักมือแล้วครับแม่
เบี้ยนั่นบ่
ครับผมไปไปพาพี่น้องเราไปเบิ่งจักคำกันนะ อืม บ่แล้วครับ
อืม
บ่เพื่อนบักแข้งนี่บ่ได้เรียกยามแล้วครับเป็นหน่วยเป็นหมาก พูดล่ะครับอากรากด้วยพูดเบิ่งดอกแล้วครับพี่น้องพูดล่ะ โพดแล้ว จักปีแล้วบ่บักแข้งนี่ ยามบักพริกงามสะพอนแล้วก็สางทิ่ม
ขาย ม่วนนี่
ขายแน่นะ
ฮะ
ขายก็ได้เงินหลาย
ก็ได้ขายแล้วนะน่ากินไหมครับคนบ่มีคนก็ได้ซื้อได้อีพอเออ
บ่ได้เอาอันเอาส่ง
ได้ห้าได้สิบก็อย่าประมาทเด้อครับพี่น้องเงินเงินเด้อครับสมัยนี้ยุคนี้หั่งคักครับ มีหากินสิบลองเบิ่งเจ้าอยากทุกข์กับหม่อง
เอาส่งไม่ค่าเพิ่นตัว
เออ ครับ
ตะกี้นั้นโลละสิบสาม้บาทบาทนี้โลละอันตอนนี้ม่วนนี่เฮาก็เลย
โอ อืมจักมือครับ
เพราะว่าอันนี้ในก่อน
อืม
เสียบเสียบเสียบในก่อนตอนนี้เฮาก็ได้
ที่
ตั้งมื้อวันหยังล่ะ วันวันพฤหัสวันข้าน
บักพริกเกษตรบ่นี่
เฮาก็วันข้าน
เอ่ออันนี้บักพริกเกษตร
จะมาพี่เกษตร
บ้านบ้านข้างก็ได้อาทิตย์หนึงพอดีเจ็ดมื้อพอดีครับ
อืมเหลืออาทิตย์หนึ่งพอดี
เออมื้อนี้วันจันทร์ อ่า
ตอนนี้จังบักพริกบ้านเฮานี่จัง
วันนี้บักพริกบ้านบ่แม่นี่
แม่น
เออ
ลืมกันอยู่สองมื้อสามมื้อนี่ละ
บัดนี้พ่อนั่นเฮาจังสิลงลงสิลงไสล่ะแปลงใดล่ะบักพริกบ้านบังเก่ามันบ่
สิลงต่อกันหั่นละ
โอ้มันอันมันบักพริกเกษตรแต่เก่าเนาะ
แม่น
อันนี้สิเอาเอาเอาบักพริกบ้านไปลงครับ
ตัวนั้นบักแตง
อืม
บักแตงเหลือลงหมู่บ้าน
อืมตรงนี้บักแตงแตงหยังไงนี่
บักแตงอมแตงหอม
โอ้แตงอมบ่หอมตอนนี้ฮอดสารคามพุ่นครับบักพริกเอาแตงซุมนี่
แม่น
หือ
เป็นเหี้ย
นี่ครับผลที่อัน เอ่อที่เอาขี้ไก่บ่แม่มาใส่เนี่ย
เออแล้วขี่ไก่ห้อยลงฝนตก
ได้ผลเลยครับนี่ได้ผลเลยนี่เห็นบ่ใบไร่สิตายแล้วครับนี่
เป็นเชื้อราขึ้นเลย
เออเป็นเชื้อราขึ้นมาเลยครับนี่
ขี้ไก่ใส่อย่าไปใส่
เอ่อถ้าเอาขี้ไก่ใส่ผักพวกนี้ บ่แม่นแนวกับอันนึงขี้ไก่เอาไปใส่ผักพายหรือว่าเอาขี้ไก่ไปใส่ข่านี่แม่นรวดได้เลี้ยงเลยครับจังซี่เป็นจังซี่หมด แต่ว่าขี้ไก่มันสิถือเป็นบางอย่าง
แม่น
เอ่อบางอย่างก็คือบักพริกนี่ใส่ขี้ไก่แต่ว่าบ่ถือกันกับขี้งัว วะ เออ
ม่วน
มันก็บ่ยากเลยครับจำเอา
ม่วนแล้วขี้งัวใส่บ่เป็นหยัง
อย่าอย่าไปล่องครับเพราะว่าเพิ่นล่องผู้เพิ่นล่องมาแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
เอออย่าไปล่องก็ช่างเถอะครับอย่าไปล่องเอา
อย่าไปลองอย่าไปแฮกแฮกแล้วมันเสีย
เพราะว่าผู้เพิ่นเฮ็ดผ่านมาแล้วเพิ่นเฮ็ดมาแตะก่อนแล้วเพิ่นเพิ่นเห็นแล้วครับบอกแนะนำให้พี่น้องไว้
นี่ม่วนนี่ขี้ไก่ใส่มันเป็นตะกี้เอาขี้งัวใส่นี่มันสีเขียว
ก็คือ เออ ครับ
เขียวซ้ำขึ้นดีงามบ้านมาถือมาเอาขี้ไก่ใส่มันเป็นเชื้อราขึ้นเด้อ
อืม เออนั่นแหละหั่นน่ะเพราะว่าการปลูกการฝังแต่ละเที่ยก็บ่แม่นว่าสิลงทุนหน่อยเด้อแม่เนาะ
มันบ่ถูก แม่น
เออถ้าเฮาเฮ็ดผิดพลาดไปแล้ว
บ่ได้ลงทุนหน่อย
เฮ็ดพลาดไปแล้วก็คือเสียไปเลยเสียเวลาพร้อมเสียเงินทุนเฮาพร้อมครับ
เสียเวลาพร้อม เสียทุนเราไปพร้อม
เอาเอาบัดนี้ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามไปเด้อครับ
จ้า
เอ่อขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับ
สวัสดีจ้า
เออคุณพ่อครับ
จ้า
ย่อขึ้นกันนะย่อขึ้นกันนะน้ำมัน <laughs> สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ย่อน้ำขึ้น ย่อน้ำ